รวมพระคาถา หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ที่หลายๆท่านนำไปท่องนำไปสวดแล้วบังเกิดปาฏิหาริย์อันน่าอัศจรรย์ขึ้นแก่ตัวเอง หากท่านทั้งหลายพร้อมจะสดับตับฟังแล้วล่ะก็ให้สำรวมจิตอยู่ในสมาธิแล้วว่านะโมไปพร้อมๆกันสามจบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขอให้ท่านทั้งหลายน้อมจิตถึงคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์ พุทธังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธัมมังนพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ มะอะอุนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธ และญาณะ นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะ ทะนะมะพะ พุทธังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธัมมังนพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ มะอะอุนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธ และญาณะ นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะ ทะนะมะพะ พุทธังนพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ ธัมมังนพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกูให้แคล้วคลาดศัตรูวินาศสันติ มะอะอุนะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธ และญาณะ นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะ ทะนะมะพะ พุทธัง นพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ มะอะอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธ และญาณะ นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะ ทะนะมะพะ พุทธัง นพไกรเข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ ธัมมัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ สังฆัง นพไกร เข้ามาอยู่ในตัวกู ให้แคล้วคลาดศัตรู วินาศสันติ มะอะอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธ และญาณะ นะมะพะทะ มะพะทะนะ พะทะนะมะ ทะนะมะพะ เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังบทสวดของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จนครบทุกบทแล้ว ก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัย ทรัพย์สินเงินทอง ไหลมาเทมาไม่ขาดสาย มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สืบไปด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ